ธรรมะ ธรรมะ สวัสดี สวัสดี นะคุณโยม คุณโยม รายการต่อไปนี้ เป็น รายการ ธรรมะ รับอรุณ ในพุทธภูมิ รายการธรรมะรับอรุณของพุทธภูมินี้ จะมา พบกับ คุณโยมทุกๆวัน วันนี้เป็นวันที่ 25 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2563 เวลานี้ก็ 6:30 นแล้วนะคุณโยม รายการนี้เป็นรายการของศาสนาพุทธภูมิเป็นศาสนาใหม่ คุณโยมก็เข้ามานะ ส่งคำถาม เป็นรายการสด เข้ามาส่งคำถามได้เกี่ยวกับธรรมะในพุทธภูมินี่แหละ หรืออยากจะส่งคำว่าสาธุการก็เข้ามาได้หรือจะส่ง เป็นคำสารภาพบาปก็ได้นะ แต่ว่าใช้อวตารเข้ามานะคำสารภาพบาป หรือจะโทรเข้ามาในรายการก็ได้ตามเบอร์โทรที่มีอักษรวิ่งขึ้นอยู่นี่นะ ยินดีนะเป็นรายการสดนะเข้ามาได้ทุกเวลานั่นแหละคุณโยม คราวนี้นะ เอาพุทธะนะวันนี้ก็จะมาขยายอรรถขยายธรรมอีกละ ขยายอรรถขยายธรรมอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะขยาย อรรถขยายธรรมอะไร หัวข้อธรรมของวันนี้ เป็น เรื่อง อำนาจ ศรัทธา แล้วก็สุดท้ายนี้ก็คือ ความสำเร็จ พุทธะนะเคยทำงานนั่นเป็นราชการนะตำแหน่งผู้ปฏิบัตินี่แหละ แล้วก็เลื่อนนะจาก2ไป3จาก3ไป4 4ไป5 5ไป6 6ไป7อะไรประมาณนั้น ก็เห็นแล้วนะว่าตำแหน่ง ที่ได้มานี่ก็มีอำนาจในการควบคุมบังคับนะ ก็เคยนะใช้บังคับใช้กฎหมายในเรื่องของการสูบบุหรี่ไม่ให้คนเข้ามาสูบบุหรี่ละใครสูบ ในสถานที่สาธารณะนะ พุทธะก็นำ คุณตำรวจอะไรไปจับนั่นคือ เป็นอำนาจหน้าที่ที่เรามีอยู่เราก็ใช้อำนาจหน้าที่ของเรานี่แหละทำให้ สังคมเขาเป็นสุข แล้ว งานของเราก็ประสบความสำเร็จ ใน โครงการหนึ่งโครงการหนึ่งก็สำเร็จไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะ ข้อนี้นี่อำนาจนี่มันนำมาสู่ความสำเร็จได้ก็เพราะว่าผู้ที่มีอำนาจเนี่ยสามารถจะบอกให้ผู้ที่อยู่ใต้อำนาจ ทำอะไรก็ได้ นี่คือผู้ที่มีอำนาจ นะ ดังนั้นถ้าต้องการความสำเร็จมันต้องมีอำนาจ ทุกคนก็เลยอยากมีอำนาจเพราะต้องการความสำเร็จ ด้วยไปวัดความสำเร็จเอาทางโลกียสุข นั่นแหละนะมันเป็นอย่างนั้นล่ะคุณโยม ก็เลยมีการแย่งอำนาจกัน <laughs> เพราะคิดว่าอันนั้นจะคือความสำเร็จ แต่อำนาจนี่จะสำเร็จ ได้ดีมากขึ้นถ้าหากว่ามีศรัทธาเข้ามาด้วย ก็คือผู้ร่วมงานนั่นแหละศรัทธา ถ้าหากว่าขาด ความศรัทธาของผู้ร่วมงาน มันสำเร็จเหมือนกันแหละแต่มันสำเร็จไม่บริบูรณ์ มันเป็นความสำเร็จเฉพาะผู้มีอำนาจไม่ใช่ว่าทุกคนสำเร็จด้วย ไม่ได้บรรลุความสำเร็จไปด้วย นี่นะ ดังนั้นนะ ศรัทธาจึงสำคัญเหมือนกัน ถ้ามีศรัทธาอย่างเดียวไม่มีอำนาจจะสำเร็จไหม คำตอบก็คือว่าอาจจะสำเร็จก็ได้ เพราะว่าความศรัทธานำมาสู่ การให้ความร่วมมือ ด้วยดี ดังนั้นผู้ที่ไม่มีอำนาจอะไรเลยแต่สามารถสร้างศรัทธาได้ ก็เปรียบเสมือนคนที่มีอำนาจนั่นแหละ แล้วก็ทำไปสู่ความสำเร็จได้ นี่คือคนไม่มีอำนาจ ดังนั้นเขาจึงกลัวเรื่องของความศรัทธานะ เพราะว่าศรัทธานี้ น่ากลัวกว่าอำนาจ ขนาดมีอำนาจนี่ยังทำให้สำเร็จได้นะถ้าเกิดว่ามีศรัทธายิ่งสำเร็จไปใหญ่ คนเราจึงกลัวผู้ที่เป็นผู้ที่คนอื่นเขาศรัทธา ก็ต้องปิดกั้นศรัทธากัน ก็ปิดกั้นไม่ให้คนอื่นเขามาศรัทธาในสิ่งที่ น่าจะทำให้คนอื่นศรัทธา นี่แหละนะ ศรัทธาก็ทำให้นำไปสู่ความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้น อำนาจ นึกถึงภาพของอำนาจ อำนาจนี่คุณก็ยอมแกล้งแย่งชิงดีชิงเด่นกันใช่ไหม เพราะรู้ว่าอำนาจนำไปสู่ความสำเร็จเพื่อตอบสนองกิเลสตัณหาของตนได้ ก็แย่งอำนาจกัน ใครได้อำนาจมา คนที่ไม่ได้ก็อิจฉาริษยากัน กลั่นแกล้งกันทุกวิถีทางเลยทีเดียว นี่คือ อำนาจ พอมาเป็นศรัทธา คนเรานี่ฉลาดแล้วล่ะ รู้แล้วว่าศรัทธานี่ละมีพลังมากกว่าอำนาจเสียอีก เขาก็กลั่นแกล้งกันละ ไม่ให้คนมาศรัทธา เขาก็กลั่นแกล้งกัน ถ้าเกิดว่ามีคนที่เป็นผู้ที่มีศรัทธา มากๆ ก็จะมีความอิจฉาริษยาละ เพราะว่าศรัทธานั้นแรงกว่าอำนาจเยอะ นี่แหละนะ จึงไม่เป็นที่น่าแปลกว่าทั้งอำนาจและศรัทธานั่นแหละ ล้วนแล้วยังเป็นกิเลสอยู่ ล้วนแล้วยังเป็นโลกิยะอยู่ ผู้ใดที่มีความหลงไหลในอำนาจ ผู้ใดที่มีความหลงไหลในศรัทธา ผู้นั้นก็ทำงานได้สำเร็จ แต่ความหลงไหลนี่มันจะผิดทางจากพระนิพพานไป ดังนั้นพุทธานี่ทุกพระองค์เลย ไม่ได้หลงไหลในเรื่องของอำนาจ นะไม่ได้หลงไหลในเรื่องของศรัทธา อำนาจของพุทธะไม่มี มีแต่พุทธานุภาพ นั่นคือดวงจิตดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์ นั่น พอมาเรื่องของศรัทธา ศรัทธานี่น่ากลัว น่ากลัวอย่างยิ่ง นำพาไปสู่ความสำเร็จก็ได้ ดังนั้น ถ้าพุทธรูปใดมีญาติโยมศรัทธามากๆ ต้องให้เจริญสติเยอะๆ เพราะว่า ศรัทธานั้น มีผล ทั้งทาง ที่เป็นบวกและลบ เป็นทั้งกุศลก็ได้ อกุศลก็ได้ มันจะทำให้เพ้อไป หลงไป นั่นคือโมหะละความหลงมันเข้าครอบงำจิตใจ บางทีปฏิบัติได้ดีแล้วนะ ถึงอนาคามีพุทธาแล้วนะ แต่ว่าศรัทธานั่นแหละมาทำให้หลงละเลง หลงละเลงในศรัทธา มันก็ไม่ถึงอรหันตพุทธะ มันละมันตัดไม่ไหวแล้วมันหลงศรัทธาแล้วนี่ หลงจนงมงายและศรัทธาที่ญาติโยมมีให้ นี่แหละพอมันหลงมันก็ทำอะไร ผิดทางไปจากมรรคผลนิพพาน นั่นคือหลงศรัทธาที่เขาให้มา ดังนั้นนะ การทำอะไรของพุทธะ ต้องทำด้วยความว่างเปล่า ทำด้วยความว่างจากกิเลส ตัณหาและอุปาทาน โลภะโทสะโมหะนี่อย่าให้มีมาครอบงำในจิตในใจ ดังนั้นพุทธะ ท่านมีชีวิตอยู่ ท่านก็อยู่ด้วยความเมตตาปรารถนาที่จะให้ หมู่มวลมนุษย์ นั่นแหละพ้นจากความทุกข์ แต่ท่านไม่หลงกับศรัทธานะ นี่พุทธไฟนี่ไม่มีใครศรัทธาเลยนี่ ดีแล้ว ออมพูดก็ไม่ได้ มีอยู่ <laughs> มีอยู่ท่านสองท่านตอนนี้ ศรัทธาพุทธไฟอยู่ แต่ศรัทธาน้อยๆอย่างนี้แหละ มันทำให้พุทธไฟเข้าจิตเข้าใจของศรัทธาเป็นอย่างดี ว่าศรัทธาถ้ามีมาก มันจะหลง ไม่มีเลยมันจะไม่สำเร็จ นะกิจของพุทธะจะไม่สำเร็จ แต่ถ้ามันมีมากแล้วไม่หลง นี่กิจมันสำเร็จได้ มาดูนะ คนเรานี่มีความเชื่อมีความคิดมีความอ่านอะไรก็แล้วแต่ เมื่อมีความเชื่อไปในทางเดียวกัน และได้พบผู้นำ เขาก็จะมีศรัทธาต่อผู้นำของเขา เขาก็จะมีศรัทธาต่อกลุ่มของเขา คราวนี้ไอ้ความศรัทธานี่แหละมันจะนำไปสู่ความสำเร็จได้มันต้องมีอำนาจด้วยในทางโลก ถ้าอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรมันต้องใช้อำนาจ เพราะว่าศรัทธาเนี่ยมันมีเฉพาะกลุ่ม มันไม่ได้มีทุกคน ทุกคนเขาไม่ได้ศรัทธาเหมือนกันนี่คุณโยม ดังนั้นคนที่มีศรัทธาพอเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเขาก็ต้องแสวงหาอำนาจ ตอนนี้แหละสำคัญ ตอนที่ไปแสวงหาอำนาจนี่แหละ ถ้าเขาใช้ วิธีการของกุศลธรรมมันก็ทำให้หมู่คณะนั้นเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าเขาใช้วิธีอกุศลธรรมไปเบียดเบียนผู้อื่นไปทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนี่ มันเป็นอกุศลธรรม มันก็มีแต่ความชิบหายนั่นแหละให้กับกลุ่มคณะของเขาเอง คราวนี้เรานี่แหละเป็นผู้มีศรัทธาแล้วต้องการอำนาจหรือเปล่า ถ้าเราเป็นผู้มีศรัทธาในความคิดความเชื่อของเรา แล้วเราต้องการอำนาจ เพื่อให้ความสำเร็จให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้เกิดการตอบ สนองตัณหาของเราของคณะเรา ของกลุ่มเรา ตัณหานี่สำคัญนะมีตัณหาแล้วนะความอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่อยากได้นู่นอยากได้นี่ มันก็จะทำให้ เราคิดไปในทางอกุศลหรือเปล่าบางครั้ง เพื่อที่จะได้อำนาจมาต้องมีเล่ห์เหลี่ยมเพทุบายอะไรต่างๆนั่นแหละมันเป็นอกุศลแล้วล่ะคุณโยม ใครที่มาเสนออกุศลให้คุณโยมอย่างนี้นะคุณโยมต้องเป็นผู้มีปัญญา อย่าไป ตามเขา เพราะว่าอกุศลทั้งหลายนำไปสู่ความ ชิบหายนะคุณโยม นี่แหละเป็นเรื่องจริง เป็นปรมัตถสัจจะ ผู้ใดที่ยึดมั่นถือมั่นในอกุศลธรรม ไม่ต้องยึดมั่นหรอกไปทำตามอกุศลธรรมก็เกิดความเสียหายเกิดความ เดือดร้อนให้กับชีวิตได้ เป็นอย่างนี้เลยทีเดียว ถ้ามารู้ตัวตอนหลังอาจจะสายไปแล้ว ได้รับผลที่เป็นเหตุปัจจัยที่ได้ไปก่อไปทำไว้แล้วนะ เหตุปัจจัยมันถูกบันทึกไว้บนโลกใบนี้นะ ทำเหตุอะไรไว้นี่มันถูกบันทึกไว้บนโลกใบนี้ ทำเหตุปัจจัยอะไรไว้ มันถูกบันทึกไว้บนโลกใบนี้ เอาละมาดูกัน ในเมื่อเราต้องการให้ประสบความสำเร็จในชีวิตของเรา เราก็ต้องมาดูว่าชีวิตของเรานี่ จะดำเนินไปอย่างไร ถ้าเป็นพุทธะ เป็นเรานักบวชในพุทธภูมิ ความสำเร็จของท่านนั่นคือพระนิพพาน ก็คือดับสิ้นซึ่งทุกข์ ดับทุกข์ ได้นี่ก็ต้องดับกิเลสตัณหาและอุปาทานให้ลงหมด ให้ได้ให้หมด ถ้าดับไม่หมดมันก็ยังมีทุกข์อยู่ ด้านความสำเร็จของ พุทธะทุกพระองค์ก็คือดับกิเลสตัณหาและอุปาทานให้หมด นี่คือความสำเร็จ ไม่ไปหลงอะไรแล้วกับอำนาจ ไม่ไปหลงอะไรแล้วกับศรัทธา ใช้ชีวิตของท่านอย่างเป็นสุข นี่นะอย่างนี้ละเข้าจิตเข้าใจในแก่นแท้ของธรรมะในพุทธภูมิ ความสำเร็จของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วแต่ใครจะตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าความสำเร็จในชีวิตของท่านคืออะไร ทุกคน โดยส่วนมากแล้วนี่จะเป็นไปในทางโลกิยสุข น้อยคนนักที่ความสำเร็จของท่านคือโลกุตตรสุข ผู้ที่จะเข้าถึงโลกุตตรสุขได้นี่ต้องมีความ เด็ดเดี่ยวยิ่งนัก มันซ้วนกับคนอื่นเขา ดังนั้นนะ ความสำเร็จของพระอริยบุคคลในพุทธภูมินี้ จึงไม่มี ความเหมือน กับ ที่คนทั่วไปเขาต้องการ นะ เมื่อเป็นอย่างนี้นะ เราพุทธานี้ ท่านบรรลุความสำเร็จนะที่สุดในชีวิตของท่านนี่นะในภพภูมินี้ได้นะ ก็ด้วยการละอัตตาตัวตน ละกิเลส ดับเลยละไม่ใช่แค่ละ ดับอัตตาตัวตน ความมีตัวมีตน ดับกิเลสดับตัณหาดับราคะให้หมดสิ้นไป ความโลภความโกรธความหลงไม่มีอยู่แล้วในจิตใจ นี่คือความสำเร็จของเหล่าพุทธะ บางคนที่ไปหลงอยู่กับโลกิยสุขไปหลงอยู่กับกิเลสตัณหาและอุปาทานก็จะมองเห็นว่า เราพุทธานี่ทำอะไรแปลกๆ อย่างนั้นจะเรียกว่าสำเร็จได้อย่างไรนี่คือคนที่มีอวิชชานะครอบงำอยู่ในจิตในใจปิดบังดวงตาก็จึงไม่เห็นความสำเร็จของเราพุทธะ ก็คิดว่าการได้มีคนมาศรัทธาเยอะๆนี่แหละคือความสำเร็จ ไม่ใช่สำหรับพุทธะแล้วไม่ใช่ไม่ต้องมีใครมาศรัทธาเลย พุทธะก็เกิดความสำเร็จได้ความสำเร็จนั้นคือความว่าง ว่างจากกิเลสตัณหาและอุปาทาน อำนาจพุทธะก็ไม่ได้แสวงหาแล้วอำนาจมันคือความว่างของพุทธะไปแล้ว ศรัทธาพุทธะก็ไม่ได้แสวงหามันก็เป็นความว่างของพุทธะแล้วล่ะ ความสำเร็จทางโลกก็ไม่ได้แสวงหาแล้วล่ะมันเป็นความว่างของพุทธะแล้วล่ะ มรรคผลนิพพานนี่แหละ คือความสำเร็จของพุทธะทุกพระองค์ เอาละคุณโยมเข้าจิตเข้าใจแล้วนะ ถ้าจะพูดถึงอำนาจ พูดถึงศรัทธา พูดถึงความสำเร็จของเราพุทธะนี่คืออะไรต่างไปมากนะ จากทางโลกียสุข เอาละ ได้เวลาพอสมควรนี่พุทธะก็ต้องมาดูแล้วมีท่านใดส่งคำถามมาบ้างไหม อย่างนี้นะไม่เห็นมีนะ บนยอดตึกนี้ไม่มีอะไรปรากฏขึ้นมา <laughs> นี่ก็ไม่มีละ ไม่มีจริงๆ พุทธะก็ต้องบิณฑบาตเรียกบาตรมาแล้วนะวันนี้เรียกบาตรมาไวมาก บาตรมาแล้วนี่แหละนะ บิณฑบาตให้พุทธะ ใส่บาตร ให้ถูกต้อง ก็คือใส่เพื่อลดละดับกิเลส ดับความตราณีใส่มาบาทสองบาทแล้วคุณโยม บิณฑบาตทุกเช้าทุกเช้าเลยนะพุทธะ มันมีความสุข แต่สุขอย่างนี้ไม่ใช่สุขแบบ ความสุขที่เป็นความสุขทางโลก ไม่ใช่โลกียสุขเป็นโลกุตตรสุขสุขด้วยความไร้แล้วซึ่งกิเลสตัณหาและอุปาทาน นั่นเป็นความสุขละคุณโยม ได้ทำภารกิจหน้าที่ได้บิณฑบาตอย่างนี้เช้าๆก็มีความสุข ไม่น่าเชื่อว่าจะมีความสุขได้ แม้จะไม่มีผู้ใส่บาตร คนที่มีดวงตาเห็นธรรมแล้วนะจะเข้าจิตเข้าใจแล้วว่าพุทธะมีความสุขอย่างไร ถ้าคนที่ยังไม่มี ดวงตาเห็นธรรมอาจจะคิดว่า มันจะต้องมีขนาดนั้นมีขนาดนี้นะ พุทธบิณฑบาตก็มีความสุข ไม่มีใครใส่บาตรมันก็มีความสุขพุทธะเองก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมพุทธะถึงมีความสุขได้ ตอนแรกมันไม่เป็นอย่างนี้นะตอนแรกมันติดใจ ติดอกจิตใจอยู่นานเลยทีเดียวว่าเอ๊ะทำไมไม่มีคนใส่บาตรฉันเสียที แล้วเมื่อไม่มีคนใส่บาตรมันเป็นทุกข์ละ คราวนี้มันเปลี่ยนไป พอเราทำภารกิจหน้าที่ของเรา ไม่ได้ไปยึดติดแล้ว เรามีความไร้ตัวไร้ตน ไร้อุปทาน ไร้กิเลสไร้ตัณหา ไม่มีคนใส่บาตรเราก็ตาย แต่นี่เราไม่ตาย เพราะเรายังดำรงชีวิตอยู่ได้ มีญาติโยมอุปถากอยู่ การบิณฑบาตของเราก็เป็นการโปรดสัตว์ไป มันก็มีความสุขแหละ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ไม่ใช่เรื่องสำคัญ มันก็อยู่ที่เขานั่นแหละ เหมือนธรรมะที่พุทธะให้ไป เขาจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติ มันก็เรื่องของเขา คนที่ปฏิบัติก็พบหนทางแห่งความสุข ความสงบ และสันติสุขในชีวิต ในสังคมในโลกใบนี้แหละ แต่ถ้าใครไม่ปฏิบัติ มันก็จะเกิดความทุกข์เป็นธรรมดานั่นแหละ ยึดมั่นถือมั่นในกิเลสตัณหาและอุปาทานที่ตนมี มันก็เป็นความทุกข์ ทำอะไรที่สวนกระแสกับคำสั่งคำสอนของพุทธานี้มันก็เกิดแต่ความทุกข์ล่ะคุณโยม นะ ผู้ใดจะสุข หรือจะทุกข์ก็เลือกเอา เขาอยากสุขแบบโลกียสุขก็เลือกเอา เขาอยากสุขแบบโลกุตตรสุขก็เลือกเอา มันขึ้นอยู่กับเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับพุทธะละละ แต่จิตของพุทธะนั้นมีสุข เป็นสุขนะ เป็น โลกุตตรสุข ความสุขแบบไร้อัตตาไร้ตัวตนไร้กิเลสไร้ตัณหาไร้อุปาทานนี่แหละ ดังนั้นบิณฑบาตไม่ต้องมีใครมาใส่พุทธะก็เป็นสุขได้ ที่สุดแล้วก็คือไม่มีอะไรฉันก็ตาย ไม่มีคนใส่บาตรพุทธะไม่มีอะไรฉันก็ตาย แต่ถึงไม่มีอะไรฉันมันก็ตาย ถึงมีอะไรฉันมันก็ตายอยู่ดี ยังไงมันก็ตายอยู่ดี นี่แหละนะ เราเข้าจิตเข้าใจแล้วล่ะนะ นี่อย่างนี้แหละ ชีวิตมันก็จะพบบรมสุขได้ไม่ยากแล้วล่ะนะคุณโยม อ้าวเช้าๆอย่างนี้คุณโยมเห็นไหมล่ะ ตื่นมานี่เช้าๆจิตใจต้องเบิกบานนะ โลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละคุณโยม อำนาจก็แย่งกันไป เราไม่สนด้วย เราสงบแล้ว เราเป็นสุขแล้ว ศรัทธาก็แย่งกันไป เราก็ไม่สนแล้ว เราไม่นั่นแล้ว เราสงบและเป็นสุขของเราแล้ว ความสำเร็จน่ะในทางโลกเขาก็แย่งกันไป เราไม่สนแล้ว เราไม่ได้ยุ่ง ไม่ได้เกี่ยวด้วยแล้ว เราสงบและเป็นสุขของเราแล้ว นี่เราก็มีเมตตาให้เขานั่นแหละ ก็ขอให้เขาว่าพ้นจากความทุกข์กันนะ ทุกผู้ทุกตัวตนเลยทีเดียว นี่แหละ คือ พุทธะ เราพุทธทายาทต้องศึกษา อีกเยอะนะ เราพุทธทายาทนี่คือผู้เรียนรู้ทุกข์ ต้องเรียนรู้ให้เห็นทุกข์ละ เราพุทธทายาทถึงจะเข้ามาสู่เราพุทธะได้ ก็ค่อยๆละพัฒนาจิตวิญญาณนะ เดี๋ยวก็ถึงแก่นแท้ของธรรมะในพุทธภูมินี่แหละ เอาละคุณโยม <coughs> ได้เวลาพอสมควร พุทธะนี่จะให้พอแล้วนะ ก็ให้ท่านได้ตั้งจิตตั้งใจรับพรจากพุทธะนะคุณโยมนะ ขอให้ เหล่าเทพเทวดา เหล่ามวลมนุษย์ เหล่าดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้มาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาของพุทธะในครั้งนี้ จงเป็นผู้ที่มีความเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ มีทรัพย์สมบัติทั้งทางโลก และทางธรรม ดังที่ท่าน ได้ปรารถนาไว้ โดยชอบ ด้วยธรรม ทุกประการเทอญเจริญพรสาธุนะคุณโยม วันนี้หมดภารกิจแล้ววันหน้าก็มาพบกันใหม่ นะ กับ ธรรมะรับอรุณในพุทธภูมิวันนี้ต้องกล่าวคำว่าธรรมะ
ธรรมะ
สวัสดีนะคุณโยม
สวัสดีนะคุณโยม